สวัสดีครับ วันนี้ผม มา ตำน้ำพริกกะปินะครับ หลังจากเลิกงานวันนี้เลิกงานมา พอดีกลับจากบ้านนะครับ แล้วไปเก็บ มะเขือพวงมาได้นิดเดียวก็เลย จะ มาทำน้ำพริกกะปินะครับ กินกันเย็นนี้นะครับ หลังเลิกงานเนาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่นะครับ มีพริกแดงนะครับ กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูนะครับ ผมจะใส่พร้อมกันเลยนะครับ ใส่พร้อมกันเลยนะครับตำนะครับ ตำให้พอแหลกนะครับ ก็จะใส่น้ำตาลครับ ส่วนน้ำตาลปี๊บไม่มีนะครับผมใส่น้ำตาลทรายที่มีใน ที่เก็บไว้นะครับ ใส่น้ำตาลทราย ช้อน หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะครับ ทำให้เข้ากันเลยนะครับ ก็ต่อไปก็ จะเป็น กะปินะครับ กะปิก็ หนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ ช้อนเลย หนึ่งช้อน หมด เท่ากันครับ หอมห่วยๆหอมกะปินะครับ ไปนะครับผมใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับน้ำปลา หนึ่งช้อนนะครับ เข้ากันแล้วนะครับหนึ่งช้อน มะนาวหนึ่งลูกครับ เอามะนาวเลยครับเอามะนาวเก็บไว้ดอกครับ มะนาวก็เก็บมาจากสวนนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อนะครับมะนาว จากบ้านนะครับ อ้าวลวงเลย ไม่เป็นไรเรากินเอง บีบมือนี่นะครับ โอเคนะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ มะเขือพวง โรยหน่อยนะครับ ลืมใส่นะครับเมื่อกี้เสียสีล้างได้ครับมะเขือพวง บี้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองชิมดูนะครับ เยี่ยมเลยครับนะครับน้ำพริกกะปินะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไป ทานข้าวกันนะครับน้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาทูทอดนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกกะปิปลาทูนะครับกับข้าวสวยร้อนๆนะครับกับผักพื้นบ้านเราเองนะครับที่หาตามที่สวนนะครับผมเก็บมานะครับ หลังจากกลับบ้านนะครับ ก็ ทำแบบง่ายๆกินง่ายๆครับชีวิตบ้านๆครับ หลังเลิกงานนะครับ มากินข้าวกันนะครับ ปลาทู1ตัวนะครับ กับน้ำพริกกะปิครับนี้ ถั่วพูนะครับถั่วพูนะครับผักกระแยงบ้านเรานะครับผักกระแยงนะครับ กระแยงนะครับ โอ้ก็ได้กระดิ่งกระโดนเลยครับจานเล็กนิดเดียวครับอยู่แบบเป็นบ้านง่ายๆครับ พริกครับ นี่ครับ กินกับผักสดนะครับ ผักกระแยงครับ เก็บจากทุ่งนาครับ ใส่ปลาทูหน่อยนะครับ ใช้มือเลยครับ โหระพานะครับ หรือว่าใบนางรัก นะครับ ผักสดๆ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ อย่างที่ผมรีวิวไว้เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับ มีอะไรก็กินแบบนั้นนะครับ หาได้ก็กินแบบนั้นนะครับ หลังเลิกงานมานะครับ มีอะไรที่อยู่ใน หอที่เราเก็บไว้เราก็เอามาทำกินนะครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับ ถ้า ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ให้กับ ช่อง BanBan OnTour นะครับหากินไปทำ กินไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ